สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ออมทรัพย์จะมาพูดถึงหนังสือสองเล่มของอาจารย์ที่ทำขายแล้วก็ให้พวกเราได้สั่งซื้อ พวกเราหลายคนสั่งซื้อเยอะมาก ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องชาว เอช อาร์ ทุกคนที่สนใจ เอาเป็นว่า เมื่อ <coughs> หนังสือออกไปแล้วเนี่ย อาจารย์ก็อยากจะคุยกับพวกเราว่า อ่านหนังสืออาจารย์สองเล่มเนี่ย จะเริ่มอ่านยังไงและอ่านยังไง หรือจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง เพื่อให้มันให้มันคุ้มค่าให้มันเกิดประโยชน์โอเค เล่มแรกเลย เล่มเนี้ย เอช อาร์ สนใจกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหลักร้อยกว่าเล่มเกือบสองร้อยเล่มแล้วนะครับ ก็ดีใจนะที่ผลงานของอาจารย์นะนะครับ เป็นที่สนใจ เอาเป็นว่าจะสนใจยังไงมันต้องดูข้างในนะครับ เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ตั้งใจเขียน อาจารย์รวมอาจารย์ใช้ชื่อมันว่าสร้าง เอช อาร์ Manager มืออาชีพ เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยเมื่อทำงาน เอช อาร์ เนี่ยมันต้องมีเป้าหมาย มันต้องมีความตั้งใจ ต้องขึ้นขึ้นไปถึงจุดสูงสุดให้ได้ ตอนนี้หลายคนขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามนั้นเบื้องต้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้มันจะบอกพวกเราว่า อันที่หนึ่งพวกเราต้องรู้จักคำว่า เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี เอช อาร์ โอ ดี และก็ เอช อาร์ บี พี จะเป็น Manager ต้องเข้าใจ เอช อาร์ สามเรื่องอ่ะสี่เรื่องให้เข้าใจ ตอนนี้ทุกคนอยู่บันไดขั้นที่หนึ่งเป็น เอช อาร์ เอ็ม นะคราวนี้ สิ่งที่มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ อาจารย์ภูมิใจนำเสนอและมุ่งเน้นเลยว่า หนึ่ง รู้จัก เอช อาร์ เอ็ม สอง รู้จัก เอช อาร์ ดี สาม รู้จัก เอช อาร์ โอ ดี สี่ รู้จัก เอช อาร์ บี พี รู้จักอย่างเข้าใจอธิบายได้ เผลอๆได้ขึ้นเลยเป็น manager ทันทีเลย ดังนั้นในเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์จะอธิบายว่าเราอยู่ตรงไหน ให้เข้าใจก่อนนะหลายคนคิดว่าตัวเองเป็น เอช อาร์ ดี หลายคนยังแยกไม่ออก เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี คืออะไรอ่ะพูดคุยกันเสียตั้งแต่ตรงนี้เลยว่า เอช อาร์ เอ็ม คืองานบริการ คุณเป็น Recruit บริการ คุณเป็น Compensation บริการทำ Payroll คุณเป็น Training บริการ หรือคุณเป็น Engage แรงงานสัมพันธ์บริการ นั้นคนที่ทำงานในเบื้องต้น หรือ สาม ปีหรือ ห้า ปีหรือ สิบ ปี หรือเป็น Manager ที่เป็น เอช อาร์ เอ็ม Manager พึงระวังอย่าอยู่ตรงจุดนี้นาน อาจารย์ได้ยินหลายคนแล้วทำงาน training แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยทำงานในเชิง เอช อาร์ ดี ไม่ใช่ คุณกำลังทำงาน เอช อาร์ เอ็ม ซึ่งอันตรายมาก หลังโควิด สิบเก้า ถ้ายังทำงาน เอช อาร์ เอ็ม อันตรายเขาอาจจะเปลี่ยนคุณเอาพยาบาลมาหนึ่งคนก็ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน จ้างพยาบาล เพื่อที่จะเอามาทำระบบ Healthy ระบบสุขภาพในอนาคตก็ได้ ดังนั้นเป็น เอช อาร์ เอ็ม ต้องรีบกระโดดขึ้นไปทำ เอช อาร์ ดี เอช อาร์ ดี คืออะไร เอช อาร์ ดี คืองานพัฒนาพนักงานรายบุคคล ไม่ใช่งานให้บริการ ไม่ใช่งานจัดอบรมและส่งกรมพัฒน์ ตรงนี้อาจารย์เน้นมากๆ ต้องการให้เราก้าวข้าม เอช อาร์ เอ็ม ขึ้นไปใน เอช อาร์ ดี ขึ้นมาในขั้นที่สอง มันมีสี่ขั้นไง นะดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย เมื่อเราเป็น เอช อาร์ เอ็ม ในระยะหนึ่ง เขาบอกว่าอย่าเป็นเกินสามปีนะสมัยเนี้ย เงินเดือนเกิน สองหมื่น เป็น เอช อาร์ เอ็ม อยู่เนี่ยอันตรายแล้ว ดังนั้นต้องรีบกระโดดดังนั้นงาน เอช อาร์ ดี คืออะไร งาน เอช อาร์ ดี คือเราสามารถทำงานในหน่วยงาน Recruit ก็ได้ ในหน่วยงาน Compensation ก็เป็น เอช อาร์ ดี ได้ Training ก็เป็น เอช อาร์ ดี ได้หรือ Engagement ก็เป็น เอช อาร์ ดี ได้ เอช อาร์ ดี คืออะไร คืองานพัฒนา พัฒนารายบุคคล พัฒนาเพื่อให้เขาหนึ่ง ทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิม อายุงานมากขึ้น ต้องทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิม จะได้ไม่ต้องเสีย manpower เพิ่มมากขึ้น คนเดียวทำได้หลายอย่าง สอง เขามีความสามารถ สามารถไปดำรงตำแหน่งบังคับบัญชาได้ เห็นไหมนี่คืองาน เอช อาร์ ดี ไม่ใช่จัดอบรม จัดอบรมเป็นงาน เอช อาร์ เอ็ม อันตรายมากถ้าคิดแบบนี้อ่ะพอเราสามารถเป็น H พอเราเป็น เอช อาร์ เอ็ม แล้ว เราก็เถิบตัวเองเป็น เอช อาร์ ดี ได้ภายใน ห้า ปี ต่อไปคือเป็นสถาปนิก เอช อาร์ สถาปนิกคือเป็น เอช อาร์ โอ ดี เอช อาร์ โอ ดี คืออะไรหนึ่งเป็น เอช อาร์ เอ็ม เขาทำงานได้อย่างอะไรเขาเขาเขาทำงานได้อย่างเป็นได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสองเป็น เอช อาร์ ดี คือเขาสามารถพัฒนาพนักงานรายบุคคลได้ เมื่อพัฒนาถูกเมื่อพัฒนาถูกพัฒนา เราในฐานะที่เป็น เอช อาร์ เราสามารถที่จะหาตำแหน่งงาน เราสามารถที่จะหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้เขาได้ ทุกวันนี้พัฒนาเสร็จไม่มีที่ลง คนก็พนักงานก็ออกไปทำงานที่อื่น นะครับ นี่ไงนี่คือเราไม่ได้มีบันไดขั้นที่สามคือเราไม่ได้เพาะพันธุ์ เอช อาร์ เป็น เอช อาร์ โอ ดี พอเราพอเราพอเราสามารถสร้าง เอช อาร์ เป็นเป็น เอช อาร์ โอ ดี คือสามารถดีไซน์งาน สามารถดีไซน์ organize ปรับลดเพิ่มขยาย สามารถทำให้องค์กรมันทำไมหนึ่งมัน cost ต้นทุนได้ มัน smart มันรวดเร็ว เอช อาร์ บี พี เข้ามาทันที นั้น เอช อาร์ บี พี ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน มันคือการสะสม เอช อาร์ เอ็ม บวก เอช อาร์ ดี และก็ เอช อาร์ โอ ดี นี่คือสิ่งที่อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ ใช้เวลาอ่าน สั้นๆไม่นานนะครับ แล้วเมื่อซื้อไปอาจารย์ก็จัดกลุ่มไลน์อาจารย์ก็ตั้งเป็นกลุ่มเป็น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 เพจเพื่อที่จะเรียนเพื่อจะอธิบายหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นหากยังไม่มีก็ต้องรีบซื้อนะครับ ก็รีบรีบหากันเพื่อที่จะเอาไปทำความเข้าใจนั้นอาจารย์ถึงบอกว่ามีหนังสือเล่มนี้นี่มันประโยชน์มากมาย แม้แต่คนที่ตอนนี้กำลังจะหางานใหม่ อ่านเพื่อไปเขาเรียกอะไรไปไปหาความคิดรวบยอดเพื่อที่จะอธิบายสโคปงานอย่างมืออาชีพ ให้เขาเข้าใจในประมาณห้านาทีในสิบนาทีนะครับ ก็ฝากพวกเราว่าทำไมจะต้องมีหนังสือเล่มนี้ขอบคุณครับ